จกข้าวใส่ถุงโอ๊ะโอ๊ะ จกข้าวใส่ถุงก่อน ขายของคือเก่าล่ะจ้ามื้อนี้ มื้อวานบ่ได้ขาย <coughs> มื้อวานนี่หยุด วันพระหยุดไปใส่บาตรทำบุญ กับไปเลือกตั้งพร้อมเนาะ ก็เลยหยุด เขาก็ติดมือแล้วจกก็ติดปั๊บโลด เป็นฮักกันหมั่นเก่งคักเนาะ วานหยุดขายของพี่น้อง หยุดไปใส่บาตร หยุดไปเลือกตั้ง หยุดพักผ่อน แต่ก็บ่ได้นอนพักผ่อนดอก มีแนวเฮ็ดอยู่หั้นล่ะเบิ่งหั้นเบิ่งนี่ อือ แนวเฮ็ดหลายอยู่ แวะไปเบิ่งสวนผักนำ ว่าสิปลูกผักใหม่ก็บ่ทันได้ มีเวลาดูแลดีดี <coughs> บ่ได้ย่างไปไสมาไสพอปานใด แนวเฮ็ดหลายหลาย แนวเฮ็ดหลายอย่างโพด หม้อน้ำซุปเดือดโยงๆแล้วเบิ่งหม้อน้ำซุปก่อนโอ๊ย เสียงรถผู้ใดมาจอดหน้าบ้าน <laughs> บ่ทันได้อั่นพร้อมขายเด้อ พี่น้องเอ้ย บ่ทันได้พร้อมขายอยู่ ไปตลาดหัวตะมามานึ่งข้าวกำลังจกข้าว อากาศก็เย็น ลางมื้อก็ บ่ได้อั่น ตอบคอมเมนต์เพื่อนเพื่อนเนาะ ชีวิตแม่ค้าขายของ <laughs> ก็เลยบ่ค่อยได้ตอบคอมเมนต์เพื่อนเพื่อนนำเท่าใด เดี๋ยวยายนีสินำตอบดอกเด้อจ้ะ นำกด <laughs> โอ้ย จักสิว่าจั่งใด อยากถ่ายคลิปก็อยากถ่ายอยากขายของก็อยากขาย ก็อยากมีเงินอยากได้เงินเนาะอืม เพราะบ่ได้ขอลูกใช้หลาย อืม <coughs> เขาก็ให้ใช้ให้กินอยู่หั้นล่ะแต่ว่าเราก็ เฮ็ดได้อยู่เราก็บ่อยาก อั่นให้เขาเดือดร้อนหลายปานใดเนาะเราพอหาได้เราก็หาไป <coughs> อันใดเขาให้กินก็จั่งกิน โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยร้อน อันใดเขาให้ก็จั่งเอาเนาะ เราก็บ่ได้ไปเรียกร้อง เขาให้ก็จั่งว่ากัน คันให้หลายก็ ก็เหลือโตนลูกคือเก่านั่นล่ะ เห็นลูกกำลังสร้างฐานะ ทำมาหากินเนาะ ก็อยากให้เขามั่งเขามี อยากให้เขาร่ำเขารวย อยากให้มีทรัพย์สินเงินทองคือไทบ้านเพิ่น <coughs> เกิดใหม่ใหญ่รุ่นอยู่ก็จริง แต่ก็อยากมีคือเขาเจ้าเนาะ อยากให้ลูกมีคือเขาเจ้า เท่านี้ล่ะจ้ะพี่น้องจ้ะ จกข้าวใส่ถุงก่อนเด้อ สิฟ้าวลงไป <laughs> แต่งของข้างล่างขายนำ สิไปย่างหมูย่างปลา อั่น ว่าสิให้ลูกไปซื้อ <coughs> ถังน้ำแข็งให้ มาแช่ของ ก็หาเงินบ่ทันได้หลาย บ่รู้ว่ามันใบเท่าใด อันเท่าใดหั้นนะ อยากเอามาแช่ผักแช่ของ เอามาตั้งไว้จั่งซี้มันบ่มีน้ำแข็งแช่เนาะ มันก็เหี่ยวพี่น้อง ลางเที่ยบักหุ่งเราซื้อมาเป็นถุงมันเหี่ยวมันนี่หลาย มันก็สุกไปนำเหี่ยวไปนำ อือ ยายนีก็เลยคิดว่า โอ้ย อยากได้ถังน้ำแข็งใบใหญ่ มาแช่ของ คันสิเอาเงินไปซื้อก็เงินก็หมุนหน้าหมุนหลังอยู่เนาะ เทิงกินเทิงใช้เทิงหมุนนำ <coughs> ก็อยากได้ซุแนวหั้นล่ะ แนวมัน มันค้าขายเนาะ เอามาหมุนค้าขาย ค่อยเป็นค่อยไปนั่นล่ะ ลูกให้มาก็ค่อยหมุนไปหมุนมาอยู่หั้นล่ะ ลูกให้เงินมาก็ได้พี่น้องเอ้ย เท่านี้ล่ะจ้ะ บ่เว้าหลายยายห่าง จกข้าวแล้วสิฟ้าวไปดังไฟย่างหมูย่างปลาขาย มื้อวานหยุดไปมื้อหนึ่งแล้วลูกค้าถามหาแซวสายอยู่ พ้อกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ